สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนเทศบาลวัดปทุมคณาวาส นิพัทธ์หริณสูตร์ครับ วันนี้เรามาสาธิตการทำเปลือกส้มโอเชื่อมกันครับ ที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้ พวกเรากำลังปอกเปลือกส้มโอออกให้หมดนะครับ พอปอกเปลือกส้มโอเสร็จแล้ว และเราก็ดึงใยของเปลือกส้มโอออกให้หมดนะครับ ถ้าออกไม่หมดอาจจะทำให้เปลือกส้มโอขมได้นะครับ พอปอกเปลือกส้มโอเสร็จแล้วก็นำมาล้างน้ำสะอาดสักห้าครั้งนะครับ เสร็จแล้วแช่น้ำปูนใสทิ้งไว้หนึ่งคืน และนำมาล้างออกให้สะอาดครับ พอล้างสะอาดแล้ว เราก็นำไปต้มในน้ำเดือดเพื่อไล่ความขมออกให้หมด ต้มทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ตักเปลือกส้มโอขึ้น และนำมาหั่นเป็นชิ้นตามต้องการ เสร็จแล้วนำไปเชื่อมกับน้ำตาลที่เตรียมไว้ และคอยตักฟองทิ้ง นี่คือเปลือกส้มโอที่เพิ่งเชื่อมเสร็จครับ เสร็จแล้วนำไปตากแดดสัก สองถึงสาม วัน ก็ได้เปลือกส้มโอที่เชื่อมที่มีรสชาติอร่อยแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ